มาฟังนิทานบ้านนาลันกันครับ ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลันอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นาลันด้วยครับ
เรื่องมากินด้วยกันนะ โทระเดินไปร้องเพลงไป หิวจัง หิวจังเลยอยากกินปลาซาบะ อยากกินปลาอาจิ ได้กินปลาตัวเล็กจิ๋วสักตัวก็ยังดีแต่มีอย่างหนึ่งที่อยากกินมากที่สุด เนื้อที่มีชั้นไขมันแน่นเอียดชิ้นโตบะบะบะเบเบเบคะคะคะ เอ๊ะ จู่ๆโทระก็หยุดเดิน นั่นมันบะบะเบคอนนี่ชิ้นเบ้อเริ่มเทิ่มแถมยังมีชั้นไขมันแน่นเอียดอีกต่างหาก เย่โทระเก็บเบคอนขึ้นมาพลางปัดเศษดินทิ้ง โอ้โห น่ากินจังแต่ว่า เวลาที่เก็บของได้เนี่ยเราต้องไปส่งให้ป้อมตำรวจใช่ไหมนะ โทระดมกลิ่นเบคอนฟุตฟิตฟุตฟิตแล้วหันหลังเดินไปอีกทาง คุณตำรวจผมเก็บเบคอนได้นะครับดูสิชิ้นเบ้อเริ่มเลย ขอบคุณมากนะโทระคุณตำรวจพูด ยังไม่ได้แอบชิมสักคำด้วยเธอทำดีมากๆเลยละ ฉันไปก่อนนะโทระบอกลาเบคอนคุณตำรวจเห็นอย่างนั้นก็ยิ้มแล้วพูดว่า ถ้าเจ้าของไม่มารับน่ะจะถือว่าเบคอนชิ้นนี้เป็นของโทระนะ วันพรุ่งนี้ตอนกลางวันก็แวะมาลองดูละกัน ฮะจริงเหรอครับโทระตาลุกวาว โทระเดินยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กลับบ้านพลางร้องเพลง เบคอนชิ้นนั้นถ้าฉันได้มาละก็จะกินเงียบเงียบจะกินให้เรียบไม่บอกคุโระด้วยอยากกินอยากกินอยากกินทั้งชิ้นเลย วันรุ่งขึ้นโทระปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคาป้อมตำรวจตั้งแต่เช้าตรู่พร้อมเด็ดดอกหญ้าเสี่ยงทายมาถือไว้ เจ้าของเบคอนจะมา ไม่มา มา ไม่มา อย่ามานะอย่ามาอย่ามาเด็ดขาดเพียง อรุณสวัสดิ์มาแต่เช้าเลยนะโทระคุณตำรวจทักทายแต่โทระทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ตอนนั้นเองเสียงห้องห้องก็ดังมาจากด้านล่างโทระใจหายวาบ ที่แท้ก็เป็นเสียงของพี่หมาเบิ้มนั่นเองขอโทษครับไม่ทราบว่ามันยัง อยู่ที่ไหนล่ะครับ เบคอนใช่ไหมคุณตำรวจถามมันไม่ใช่ครับหมายถึงเสาไฟนะครับ ผมปวดฉี่แทบกลั้นไม่ไหวแล้วอ๋อถ้าเสาไฟแล้วก็อยู่ตรงโน้นน่ะ เฮ้อแค่มาถามทางหรอกเหรอ ยังไม่ทันที่โทระจะโล่งใจ จู่ๆเสียงจี๊ดๆก็ดังขึ้นไม่นะสงสัยเจ้าของตัวจริงจะมาซะแล้วลูกหนูตัวเล็กแวะมาที่ป้อมตำรวจแล้วร้องไห้ไปพูดไปว่า หนูหาแม่ไม่เจอค่ะตอนนั้นเองคุณนายหนูตัวใหญ่ตัวหนึ่งก็วิ่งมาพอดีขอโทษค่ะหนูน้อยตัวนี้เป็นลูกของฉันเองค่ะอ้าวแค่ลูกหนูหลงทางหรอกเหรอโทระได้ยินแล้วก็โล่งอก หลังจากนั้นก็มีแขกแวะเวียนมาที่ป้อมตำรวจอีกเต็มไปหมดทั้งคนทะเลาะกันทั้งรถส่งพัสดุทุกครั้งที่ได้ยินเสียงโทระจะลุ้นจนตัวโก่งแต่สุดท้ายก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของเบคอนชิ้นนั้นโธ่อย่ามาทำให้ฉันใจเสียสิโทระบ่นพึมพำทันใดนั้นเองก็มีเสียงของผู้มาเยือนตัวใหม่ดังขึ้น โทระก้มไปมองจึงเห็นว่ามีผู้มาเยือนตัวใหม่ก็คือคุโระนั่นเองคุณตำรวจผมทำเบคอนหล่นหายตามหาไปทั่วตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังหาไม่เจอเลยครับ มีใครเก็บมาส่งคุณตำรวจบ้างหรือเปล่าครับคุโระถามมีสิคุณตำรวจตอบเฮ้ยคอยยังชั่วเพราะว่าเบคอนชิ้นนั้นน่ะผมตั้งใจจะแบ่งครึ่งไว้กินด้วยกันกับโทระล่ะครับทันทีที่คุโระพูดจบโทระก็หล่นลงมาจากหลังคาพอดีเลยตุ๊บ อ้าวโทระ นี่คุโระพูดว่าจะแบ่งเบคอนชิ้นนั้นกับฉันจริงๆหรอ ใช่ฉันพูดเองพูดจริงนะ พูดจริงสิทำไมหรอเย้ว้าวโทระร้องเสียงดีใจคุณตำรวจหัวเราะยกใหญ่ก่อนจะบอกคุโระว่า พอดีเบคอนชิ้นนั้นน่ะโทระเก็บมาส่งน่ะอ้าวงั้นหรอถ้าอย่างนั้นก็ต้องขอบคุณนะโทระคุโระพูดไม่เป็นไรหรอก ฉันนึกว่าจะหาเบคอนไม่เจอซะแล้ว อย่างนั้นหรอ เมื่อกลับมาที่บ้านของคุโระโทระก็คึกคักน่าดูฉันขอหั่นเบคอนเองนะคุโระแค่เตรียมจานก็พอ สองเพื่อนซีนั่งกินเบคอนด้วยกันอร่อยจังเนอะคุโระโทระบอก อร่อยจริงๆด้วยคุโระเห็นด้วยนี่คุโระแบ่งกันกินแบบนี้อร่อยกว่ากินตัวเดียวอีกเนอะแล้วพูดว่าอร่อยไปด้วยกินไปด้วยก็ทำให้อร่อยขึ้นไปอีกนะคุโระได้ยินโทระบอกอย่างนั้นก็พูดต่อว่า แต่กินตัวเดียวทั้งชิ้นก็น่าจะอร่อยกว่าอยู่ดีคุโระพูดอ้าว พอพูดจริงเหรอเนี่ยแหมล้อเล่นนะ
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนารักด้วยครับ